เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆ ได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับฮะสวัสดีครับบี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Gundam SD Generation Eternal นะครับ วันนี้มาตอบคำถามสำหรับผู้เล่นที่ถามมาใหม่ว่าเห็นพี่หมีจบด่าน Eternal แล้วจบ Hard หมดแล้ว แนะนำหน่อยครับว่าหุ่นที่ควรจะต้องรีหาจริงๆเนี่ยคือตัวไหนนะครับ แล้วก็เป็นส่วนเพชรฟ้าหาจากไหน อันนี้รวมคำถามทีเดียวจบไปเลยนะตัว UR ELT ทำภาคไหนคุ้มสุดนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนผ่านด่าน Normal Hard Eternal แล้วเราควรจะรีหาตัวไหนก็คือคำถามที่มีถามนะครับ จบด่านแล้วทำอะไรดีเราก็ไปเล่น Eternal Road นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตบอกให้ฟังแล้วนั่นคือโหมดยากสุดนะครับ จริงๆแล้วคือโหมดที่ยากสุด มีลงไกด์ผ่านไปเรียบร้อย Hard ลองไปดูได้นะครับ ใช้แค่ Freedom กับเนี่ย Perfect Strike แค่นั้นจริงๆนะครับ เราควรดองเพชรไว้ตอนไหน ตัว UR ฟรีกับซื้อหาจากไหน โอ้โหหกคำถามเลยนะ ขอรวมเป็นคลิปเดียวเลยกัน ตอนแรกว่าจะแยกๆอยู่แต่แบบ ไม่งั้นคงได้แยกเยอะแน่นะครับ เดี๋ยวเอาคำถามตอบไปง่ายก่อน เราควรดองเพชรไว้ตอนไหนนะครับ ก็คือหลังจากที่เพื่อนๆจบด่าน แล้วก็ทำทีมรู้สึกว่าเพื่อนๆสามารถผ่านทุกด่านแบบไม่ต้องไปนั่งทำอะไรแล้วอะยกตัวอย่างของหมีก็เนี่ย Freedom 3ดาวจบแล้ว แค่ตัวนี้ตัวเดียวก็เพียงพอเลยครับ แล้วก็เป็นในส่วนตัวทำฟรีอย่าง Perfect Strike มีแจก แล้วก็เก็บเศษทำได้เลย เก็บเศษหุ่นที่ด่าน Gundam Seed ทำได้เลยครับ รวมรวมรวมแล้วก็กดทำไปเรื่อยๆ อัพ3ดาวเต็ม หรือว่าจะไปซื้อ เวลาผ่านด่านมันจะมีแพ็ค200 ขายสามารถซื้อดาวได้สำหรับตัว SR หมีบอกแล้วตัว SR เก่งครับ ตัว SR แบบไม่ต้องลงทุนเยอะ ถ้า UR นี่นะ ถ้าเพื่อนๆไม่เติมยากที่จะ 3 ดาวนอกจากโชคดีครับ แบบหมีเป็นต้น อันนี้จบเป็นส่วนคำถามแรกนะอย่างของหมีนะอันนี้หมีดองเพชรยาวแล้วไม่จำเป็นแล้ว เพราะว่าหมีมีตัวแบกแทบทุกอย่างแล้วไงเรียบร้อยหมดแล้ว UR นี่หมีแทบไม่ได้ใช้เลยนะ ใช้จริงๆก็ Freedom ตัวเดียวเลยมากกว่า จะมีใช้ก็มีลองมาเป็นคอร์สโบนเพราะว่าหมีโชคดีนะ เปิดได้ 3 ตัวก็เลย 2 ดาวคอร์สโบนนี่น่าจะแรงต้นๆของเกมแล้วแหละ เวลาหมีใช้ ultimate คอร์สโบนเป็นตัวเดียวที่ไปถึง170,000 180,000อันนี้ขออนุญาตจบคำถามแรกก่อนเลยนะครับว่าเราควรดองเพชรไว้ตอนไหน ก็อย่างที่หมีบอกทำทีมเพื่อนๆ ครบพอใจแล้วทำทีมจนรู้สึกว่าเราเล่นผ่านด่านได้หมดแล้วไม่ลำบากก็ดองเพชรได้เลย แต่ว่าตัวละครที่เพื่อนๆจะโฟกัส ถ้าจะเอา UR หมีแนะนำ2ตัวก็คือ Freedom กับ Exia แต่ Exia หมีเปิดไม่ได้เลยครับ ได้ตัวเดียวก็เลยดองมาแล้ว เพราะว่าไปเล่นด่านหลังๆตาย มันเข้าไปกลางวงโดนลุมตาย แต่ก็มีคนบอกหมีว่าถ้า2-3ดาวก็เก่ง แต่อย่างที่บอกไงตัว UR มันคาดหวังไม่ได้หรอกครับ เพื่อนๆจะไปเปิดออกตัวหนึ่งซ้ำยากใช่ไหม แต่ถ้าเป็นสายสุลต่านมันง่ายอยู่แล้วแหละแต่ถ้าสายฟรีอ่ะเอาตัวหนึ่งเล่นก่อนไหมใช่ปะอ๋อนั่นแหละ ถ้ามีแนะนำระหว่าง Exia นะ เพื่อนๆจะไปเปิดเอา3ดาวนะ ไปทำ Strike Freedom ครับ เอ้ยไม่ใช่Perfect Strike ต่อไปเป็นส่วนตั๋ว UR ฟรีกับซื้อหาจากไหน ซื้อก็ไปที่ร้านช็อปปกติเลยครับ มันจะมีให้ซื้อเลือกเลยแต่ซื้อไปมันสุ่มนะ ตอนแรกหมีคิดว่าเลือกเพราะว่าคำอ่านมันแปลกๆ ปรากฏว่ามัน random นะ ราคาอยู่ที่ 2,200 หรือเปล่าวะ เออใช่ใช่วันแรกหมีซื้อนะหมีอยากลองให้เพราะคนถามเยอะ มันสุ่มนะครับ แล้วก็หมีก็ไม่แนะนำให้ซื้อด้วยไม่คุ้ม เพราะว่าโอ้โหสุ่มไปตั้ง UR ตั้งกี่ตัว โอกาสจะได้ตัวเราได้ยาก แต่อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะ ซื้อจากร้านช็อปทั่วไปเลยครับเนี่ยตรงนี้คือเนี่ยตรงนี้เลยครับ เอาถ้าจะซื้อแพ็คที่ซื้อจริงๆอะหมีแนะนำไอ้แค่219พอครับเนี่ยเอา SR เอาสายฟรีสายเติมน้อยอะเน้น SR ดีกว่า มันไม่สามารถทำ UR 3ขีดได้ทั้งทีมหรอครับหมีพูดถูกไหมคือเพื่อนๆอาจจะแบบเฮ้ยโอ้โหฉันได้ตัวนึงแม่งเจ๋งว่ะแต่ว่าไปต่อไม่ได้ไงถูกไหมไม่เหมือนไอตัว SR มันทำง่ายกว่าเยอะนะครับ ไม่ซื้อก็ไปทำด่านได้ครับเนี่ยไปกดเนี่ยเลยเห็นไหมเนี่ยไล่ไล่เลยอ่ะอย่างของหมีหมีทำใช่ไหมเดี๋ยวหมีให้ดู นี่ เอ้ยมีทำจัตติกเต็มนี่นี่นี่จัตติกเห็นไหมครับ เราก็แค่กดเนี่ยแบบแปลนไปเรื่อยแต่ทำไปเรื่อยมันก็จะมีบอกเห็นปะนี่เราก็ต้องทำจิมลองก่อนเห็นไหมแล้วก็ไปที่ เอจิตกันดั้มเห็นไหมมันก็ต้องใช้บิดกันดั้มกับบัตเตอร์กันดั้มเราก็เห็นไหมมันก็จะเป็นทางผ่านมันเป็นทางโยงอยู่แล้วครับทำเอจิตเสร็จก็ไปทำไอ้นี่ จัสติกกันดั้มแล้วก็เป็นจัสติกเบเทโอในร่างจัสติกตอนนี้จะมีอยู่เก่งอยู่แค่นี้ครับ แต่ถามว่าเก่งไหมหมีก็ทำมาเรียบร้อยก็ตอบเลยว่าเก่ง ถ้าเป็นโอากาศเก่งโคตร แต่ถ้าเกิดสมมติเป็นภาคพื้นอื่นมันจะเดินช้านะ แต่อันนี้ลองให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเล่นตัวไหนก็อย่าลืมไปหา เหรียญ SP ปลดครับ ปลดเลเวล100ไม่ต่างกับตัว UR เลย คือที่หมีลองแล้วว่าเนี่ยเดี๋ยวว่าจะปลดอยู่คิดอยู่ อันนี้คิดอยู่ไง มันข้อเสียก็คือ มันได้แค่โอกาส เล่น map อื่นนะมันเดินช้าแต่มันเล่นได้ไง แต่มันก็เล่นได้แต่บางทีเรามันอาจจะต้องรีบไง ก็เลยคิดก่อน มันอาจจะมีตัวที่ดีกว่านี้อยู่ไง เดี๋ยวมีคิดก่อน แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะโฟกัสอะทำจริงๆอะมีแนะนำ Perfect Strike เลย แล้วควรจะเปิด Exia ให้ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเอาเซซูนะมาขับ เพราะว่าเซซูนะเป็นคนที่ขับโจมตีใกล้ดีที่สุดในเกมแล้ว TSS เลย ถ้าเกิดเป็นตัวตีใกล้อะค่า melee ของเซซูนะไปถึงที่700กว่าเลยนะ ถือว่าไม่มีใครขับระยะประชิดเก่งเท่าแกแหละต้องให้แกเลยว่ะ เออ ต้องให้เซซูนะคุงนะครับ เนี่ย status melee แม่งไป770ไม่มีใครถึงนะ มีดูแทบทุกตัวแล้วอะบางตัวก็มี700แต่เซซูนะมันโดดมากอะค่าโจมตีระยะใกล้นะครับ คือเจ้าInfinite Perfect Strike มันชอบโจมตีใกล้มากกว่า คือถ้าดาบมันผ่าแรงครับ ต่อไปเป็นในส่วนตัว UR หาจากไหนก็เพื่อนๆน่าจะทำกันหมดแล้วแหละ ตอนหมีก็ยังไม่ได้ทำเลยนะ หมีไม่ได้ทำเลย นี่ตัว UR นะครับ เพื่อนๆต้องมาทำ quest ตรงนี้ก่อนเลยครับ เนี่ยประมาณระดับเลเวล3เลเวล4ไม่รู้อะแต่หมียังไม่ว่างทำหมีเลยยังไม่ทำนะครับ ก็จะได้ ตัว UR มา1นะครับ อันนี้มันจะได้ปลดดาวด้วย ได้ปลดดาวยานแม่ด้วยประมาณ 2-3 ดาวนั่นแหละ ที่หมีฟังมาแต่หมีแค่ทำ หมีทำหลายเกมนั่นแหละหมีไม่มีเวลาเอาแบบพูดตรงๆเลยต้องพยายามแบบเข้าเนื้อหาหลักๆอย่างเดียวนะครับ อันนั้นแหละตัว UR ตัว UR แบบฟรีแต่ถ้าเกิดแบบซื้อเพื่อนๆก็เข้าไปที่คำสั่งซื้อเพชรเลยครับ มันจะมีขายอยู่แล้ว 2,200 นะประมาณนี้ อันนี้จบไปส่วน2คำถามนะครับ ต่อไปของคำถามอื่นเนาะ จะได้แบบรวมทีเดียวไปเลย ตัว URELT ทำภาคไหนคุ้มสุดใช่ไหมอันนี้ความเห็นส่วนตัวหมีนะ คนอื่นหมีไม่รู้แต่ว่าเท่าที่หมีมองนะครับ ตัว URELC มันก็คือตัวที่เราสามารถสร้างเองได้ครับ แล้วก็ไปอัปเกรด3ขั้น ก็จะมีอยู่หลายตัวตอนนี้ อย่างของภาคแกนดั้มก็จะเป็นในส่วน คัสวอลแกนดั้ม ก็เก่งนะ แต่คือถ้าเกิดถามหมีนะหมีว่าภาคไหนที่ทำคุ้มสุดสำหรับหมีคือภาควิงครับ ถ้าเป็นหมีนะ นี่ แกนดั้มอควาเรียสครับ เพราะว่าคือตัวของอควาเรียสเนี่ยมันเล่นได้โอหมดเลยเพื่อนๆเห็นป่ะมีแค่เล่นได้น้ำไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นแกนดั้มตัวอื่น มันไม่ได้บางอันก็เล่นไม่ได้มันจะเดินช้าครับ แล้วก็ ไม่รู้นะหมีดู skill ของอควาเรียสมันค่อนข้างดีหมดเลยอะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่คิดจะทำก็ลองคิดดูแล้วกันนะ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวหมีว่าถ้าจะทำจริงๆทำวิงครับ แต่ภาคอื่นก็เก่งนะมันเอางี้แล้วแต่เพื่อนๆแต่ว่าโดยรวมตัวแรกที่ควรทำอ่ะหมีแนะนำภาควิงถ้าเป็นหมีถ้าเกิดหมีอะหมีทำคนอื่นหมีไม่รู้นะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับผ่านด่าน Normal Hard หมดแล้วครับพี่หมีผ่านด่าน Normal Hard หมดแล้วพี่หมีทำอะไรต่อดีใช่ไหมครับ เดี๋ยวหมีให้ดูนะจริงๆบางด่านหมีก็ยังไม่ได้ไปเล่นนะแต่คือหมีเล่นตอนนี้หมีก็ผ่านหมดอยู่แล้วแหละแต่แค่หมีไม่มีเวลากดอ่ะหมีให้ดูนะด่านยากที่สุดก็คือ Double O ครับ นี่หมีก็ผ่าน คือเอาง่ายๆ step ผ่าน hard มันไม่มีแล้วครับเพื่อนๆดูมันจะมีบอกอยู่แล้วว่าต้องทำอะไรอ่ะ เอาง่ายๆนะถ้าหมีจำไม่ผิดอ่ะ ตัวละครฝั่งเราอย่าตายแล้วก็ไปฆ่าบอสฝั่งตรงนั้นเนี่ย2 turn พอฆ่า2 turn เสร็จเนี่ย มันจะเรียกบอสมาอีกตัวหนึ่งค่อยเราฆ่ามันก็จะได้หุ่นแล้วก็ผ่าน4ดาวแต่ว่าเงื่อนไขคือฝั่งเราต้องไม่ตายคือเราจะมี2ทีมใช่ไหมทีมหนึ่งเราแก่งก็เอาทีมนั้นไปไล่ตบอีกทีมหนึ่งเรากาก ส่วนใหญ่จะเป็นทีมซีรีส์กากเพราะว่าไม่มีใครไปปั้นซีรีส์ทุกซีรีส์เก่งได้หมดหรอกถูกไหมครับอันนี้แค่รับหมีเล่นแบบง่ายๆนะเดี๋ยวหมีจะทำอีกคลิปนึงแบบละเอียดทุกด่านไปเลยแล้วกันแต่ว่าอันนี้บอกละเอียดเฉยๆของหมีเล่นก็คือหมีจะเอาทีมกากเนี่ยวิ่งหนีไปเลยครับต้องเล่นเองนะหมีแนะนำแบบ hard ต้องเล่นเองนะถ้าเกิดเพื่อนๆไป auto มันจะเอาทีมแบบ ทีมไม่เก่งของเราอะวิ่งเข้าไปตีแล้วก็ตายกันหมดถ้าที่นี้มันจะไม่ผ่านเงื่อนไขประมาณนี้นะครับ ที่มันยากจริงก็คือ Eternal มากกว่านะที่หมีเล่นไอ้ Hard นี่ไม่ได้ยากเลยเท่าที่หมีเล่นเนี่ยยากจริงๆมันต้องโหมดนี้ครับ Eternal Road นะครับมันจะใช้แบบจบแล้วทำอะไรใช่ไหมครับก็อย่างที่หมีบอกอ่ะจบง่ายกับจบยากเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ต้องมาเล่น Eternal Road เพราะว่ามันยากสุดแล้วไอ้ข้างบนน่ะง่ายไอ้ข้างบนน่ะง่ายเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวหมีขี้เกียจ คืออย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆกดเข้าไปเห็นไหมอันนี้ก็คือภาคเซตาเพื่อนๆก็ต้องหาทำหุ่นซีรีส์ของเซตามาใส่ถูกไหมครับเห็นปะหมีจะเอาหุ่นภาคไหนมาใส่ไม่ได้เลยครับอ่ะเห็นกดให้ดูแต่เราสามารถหาหุ่นฟรีจากการจบ hard ของแต่ละภาคเอามาเล่นครับแค่นั้นเองเนี่ยแหละคือสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำก็คือจบหมด hard ให้หมดเพราะว่าเพื่อนๆจะได้ปลด กันดั้มตัว SR ของแต่ละภาคมาแล้วเอาไปเล่นแค่นั้นเองครับ อย่างถ้าเกิดเพื่อนๆไปทำกันดั้มอควาเรียมันจะได้เปรียบตรงที่ว่าเพื่อนๆจะมีกันดั้มอควาเรียไปแบกไงถูกไหมเพราะว่าภาควิงมันไม่มีตัว UR ครับ ภาควิงตอนนี้ไม่มีตัว UR วิงซีโร่ตอนนี้ก็แค่ SR แต่ก็เก่งนะคือเราไปปลดพวกเหล่า5วิงซีโร่เอ้ยวิงกันดั้มมาได้ครับแต่ว่ามันก็ไม่มีตัว UR แบกอะ แต่จริงไปปั้นพวกนั้น3ดาวหมดมันก็เล่นผ่านอยู่แล้วเพราะว่าหมียังใช้เจ้า Perfect Strike หมียังผ่านได้เลยตัวอื่นมันก็ต้องเก่งเหมือนกันแหละเนี่ย หมียังผ่านเลยใช้อันนี้หมีผ่านแค่ Perfect Strike กับใช้ Freedom 2ตัวผ่าน ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆที่จบด่านNormal กับ Hard แล้วทำอะไรต่อก็อย่างที่หมีบอกครับก็มาปั้นหุ่นแต่ละซีรีส์แล้วก็มาผ่าน Eternal Road นะครับมีลงไกด์ไว้แล้วเนาะ No 2กับ No 5ลองไปดูได้ครับส่วนอันอื่นก็เล่นเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าเพื่อนๆต้องไปปั้นหุ่นตัวแบกของแต่ละซีรีส์แค่นี้ครับจบแล้ว เอาถามความรู้สึกของหมีตัวไหนที่หมีแบกเล่นแบบทุกอย่างง่ายๆนะอันเนี้ยถ้าเกิดหมีให้แบบคะแนนเต็ม100เดี๋ยวหมีไล่ของหมีนะ ก็คือฟรีดอมหมีให้100เลยแบบตอบแบบไม่ต้องคิดเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบกหลังหักจริงๆครับข้อแรกของฟรีดอมที่ถ้าเทียบกับเอ็กเซียใช่ไหมเอ็กเซียมันต้องเข้าไปบวก ฟรีดอมมันยิงไกลมันไม่โดนยิงเลยครับถ้าเกิดเพื่อนๆยิงทีเดียวตายเอ็กเซียถ้าเกิดดาวเยอะมันถ้าเกิดฟันทีเดียวตายมันก็เก่งแหละแต่หมีเปิดไม่ได้ไง <laughs> มีแค่ศูนย์ดูดิอะ อย่างที่บอกตัวพวกนี้มันไม่ใช่ว่าเพื่อนๆจะเปิดตู้แล้วได้ง่ายๆไงมันก็แบบมันในเรื่องของดวงมันพูดยากเอาเป็นว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่จะเป็นผู้เล่นมาใหม่ใช่ไหมครับที่แบบเอ้ยวันนี้ผมจะเล่นว่ะพี่หมีผมพลาดไปแล้วผมเห็นฟรีดอมพี่ยิงแม่งตายห่าหมดเลยทั้งจักรวาลก็อันนี้แนะนำนะให้ไปรับ ID ก็ได้ครับหรือว่าจะรีเองแต่ว่ารียาก เพื่อนๆไปรับ ID ดีกว่า ไปรับ ID ก็อันนี้หมีแนะนำเลยนะถ้าแบบจบแบบหมีง่ายๆก็ฟรีดอมเลยครับเพื่อนๆไปรับ4ตัวเลย3ตัว4ตัวแล้วไปลุ้นเปิดอีกตัวหนึ่งก็ได้4ตัวก็คือตัว main หลัก1ถูกไหมครับแล้วก็ดาวอีก3ก็คือตันจบแล้วแค่นี้เอง แล้วฟรีดอมไม่ทำให้เพื่อนเพื่อนไม่ทำให้เพื่อนเพื่อนผิดหวังแน่ด่านน่ะ easy ไอจริงๆไอ Eternal ยากกว่าเยอะนะครับด่าน hard ก็ง่ายถ้าทำอย่างเงี้ย ไม่รู้นะถ้าเกิด มีใช้ตัวไหนใช่ไหมที่ผ่านแบบง่ายๆเลยก็คือเนี่ย Freedom หนึ่งตัวที่ 2 คือ Perfect Strike จริงๆนะหมีไม่ได้ไปใช้ UR ตัวอื่นเลย เพราะว่า UR ตัวอื่นเนี่ยถ้าสังเกตเห็นป่ะมันหมีจะ0ดาว1ดาวหมดเลยครับ มันก็เก่งนะ0ดาว แต่ก็คือมันถ้าเราไปทำ SSR มันง่ายกว่าเยอะไง3ดาว ไปซื้อตั๋ว200 บาทก็ได้อัดแป๊บเดียวได้แล้วใช่ไหมแล้วก็ไปหรือว่าไปทำซ้ำก็ได้ มันมีโอกาสทำตันเร็วกว่าเยอะครับ มันเก่งเร็วกว่าประมาณนี้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้ Freedom 3ดาวกับ Perfect Strike เก่งไงไปดูคลิปล่าสุดครับหมีมีลงอยู่ เอาไปลงด่าน Eternal ระดับ5 2ดาวกับ5ดาว แค่ใช้แค่ 2 ตัวเนี่ยผ่าน ถึงกล้าพูดเลยว่ามันเก่งจริงนะเพราะว่าหมีใช้มาแล้วประมาณนี้นะครับ ถามว่าใน ตัวไหนที่ควรทำถ้าเป็นฝั่ง Seed อ่ะหมีก็เชียร์ Perfect Strike ก่อนเลย จริง ๆ มันไม่ใช่ว่าพวก Strike กับ Justice Meteor ไม่เก่งแต่เพียงแต่ว่ามันเล่นได้แค่อวกาศครับ ถ้าเพื่อนๆไปเล่นโลกไปเล่นอะไรแบบเนี้ยPerfect Strike จะมีภาษีดีกว่า เพราะว่ามันโอหมดเลยเพื่อนๆเห็นไหมมันโอหมดเลยครับโอหมดเลยยกเว้นทะเลอย่างเดียวมันเล่นได้หมดเลย ก็คือแล้วคนขับที่เก่งที่สุดก็ถ้าเกิดเพื่อนๆจะรับ ID นอกจาก Freedom ก็ควรจะเอา Exia ด้วย Exia Exia เอามาทำไมเอาคนขับเซซูนาครับ คนขับเซซูนามันขับหุ่นระยะใกล้เก่งสุดแล้ว เท่าที่มีดูนะ tier ญี่ปุ่นก็ เซซูนาก็ tier S อะสำหรับ melee สาย melee นะครับ คือแกมี buff ที่แบบสามารถ เวลาฆ่าแกสามารถเพิ่ม turn อีก turn หนึ่งครับ นี่ EX character เห็นไหม change step ก็คือปกติอ่ะเราจะฆ่าหนึ่งเราก็ฆ่าอีกหนึ่งตัวได้แค่นี้จบใช่ไหมแต่ว่าเซซูนาเบิ้ลได้อีกหนึ่งเป็นสามก็คือฆ่าได้สามศพ ถ้าเกิดมันไปโจมตีไอ้พวกแบบ ถ้าเกิดมันไปเจอพวก Celestial Being เนี่ยก็คือฝั่งเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดมาตีมันจะ reduce damage แต่อันนี้ไม่เป็นไรหรอก อันนี้ไม่สำคัญ ไอ้สำคัญก็คือเพิ่ม turn เนี่ยแหละดีมาก แล้วก็ตัวของเซซูนะมันมี buff โจมตีครับ เนี่ยมันมี buff โจมตี 20%เลย แล้วก็เริ่มมาสามารถกด MP level 4 นี่คือกดทีเข้าสู่ไอ้นี่เลยโหมดเลย บวกแต่ damage 30%มันตีแรงมาก ลองไปดูรีวิวได้ครับ Perfect Strike ขับเซซูนะแม่งฟาดแหลกเลยอ่ะ โอ้โห โหดมากนะครับประมาณนี้ ก็อย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดจะเล่นจริงจังก็ แต่ถ้าเกิดชอบ Exia ก็ไปรับ Exia ก็ได้นะ Exia ซ้ำ3ถึง4ตัวก็ว่านไป หรือว่าจะ Freedom ก็ได้ แต่ถ้าเกิดจะเล่น Freedom มีก็แนะนำว่า นั่นแหละไปทำ Perfect Strike แล้วก็ไปเปิด Exia ได้สักตัวหนึ่งเพราะว่าเอาคนขับเซซูนะไปขับ Perfect Gundam มันเก่งกว่าเอ้ย Perfect Strike มันเก่งกว่าครับประมาณนี้นะ ลองไปดูได้เซซูนะขับโหดจริง ไม่น่ามีคนไหนขับระยะประชิดเก่งเท่าแกแหละต้องให้นะ คีระมันเก่งระยะไกลครับ มันตรงข้ามกันเดี๋ยวดูของคีระก็ได้ นี่ของคีระเห็นไหมของคีระจะเป็น rank ครับเห็นไหม rank จะไป695แต่ melee 612ก็อย่างที่บอกอะประชิดไม่มีใครเหนือกว่าเซซูนะแน่นอนนะครับประมาณนี้ นี่จบไปในส่วนสำหรับ จบโหมด normal โหมด hard แล้วก็เป็นในส่วน eternal ใช้ตัวอะไรจริงจังๆบ้างหมีก็บอกเลยครับว่าใช้แค่2ตัว คนขับก็ tier S ก็ตาม tier ญี่ปุ่นน่ะก็เซซูนะกับคีระเนี่ยแหละ เซซูนะไปขับหุ่นระยะใกล้ คีระขับหุ่นระยะไกลฟรีดอมมันก็ยิงแต่ไกลอยู่แล้วนานๆจะเข้าไปฟันนะครับประมาณนี้ โอเค ก็ลองไปเลือกแล้วก็ยานแม่ก็เอาซีดไปเลยก็ได้ครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะ ถ้าเกิดไปซื้อฟรีดอมซ้ำ3-4ตัวก็เอาเมอริลลาเมสครับเพราะเป็นภาคเดียวกันจะได้มี buff ซีดแต่แล้วแต่นะ บางคนอาจจะไปเอา buff บางคนอาจจะไปเอา buff แบบค้ากันก็ได้ อย่างเช่น น้องเลนอย่างเงี้ยใช่ไหมมี buff ตัวเก่งๆหลายตัว แล้วก็ อีกตัวหนึ่งใครวะทีฟายานแม่ทีฟาก็ได้ก็เลือกเอานะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆกล่าวว่าอยากจะเล่นซีดไปเลย อยากจะแบบรออนาคตดิทินี่สไตล์ฟรีดอมรีเจนก็ควรจะมีอ่ะอย่างน้อยอ่ะเพราะมันช่วยทำให้ฝั่งซีดมันเก่งไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะ เลือกเอา มีสรุปแบบง่ายๆนะ จะเอาแบบหมีใช่ป่ะก็ไปรับครับ ฟรีดอม3-4ตัว 3-4ตัวแหละ3-4ตัวแล้วก็ควรจะเอาเอ็กเซียสักตัวหนึ่งเพราะว่าเอาคนขับไปขับ Perfect Strike Perfect Strike เราได้จากฟรีอยู่แล้ว บอกแล้ว Perfect Strike มันสายฟรีเทพครับ เดี๋ยวมีบอกวิธีไปเอานะครับ ไอ้ด่านพวกนี้มันง่ายเลยไว้ก่อน <laughs> เอาด่านยากๆพอครับหมี Perfect Strike ได้จากด่านนี้เปล่าวะจะไม่ใช่ Providence ตัวแรกเลยไหม อ่ะ Perfect Strike ได้จากการผ่านด่าน Hard Seed ครับ ง่ายๆเลยไม่มีอะไรเลยครับเนี่ยผ่านด่าน Seed ก็ได้เลย ขอให้ได้3ดาวขึ้นไปนะครับ เนี่ยแก๊ง Seed ก็ได้จากตรงพวกนี้แหละเนี่ยFreedom Freedom เบเทโอแล้วก็ Providence Providence แทงเทพของ Seed นะ ก็อย่างที่บอกครับก็เอาเซซูนะไปขับ Perfect Strike ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิด Exia ได้2-3ดาวก็ขับ Exia ไปก็ได้ครับ มันก็ตรงหุ่นกว่าประมาณนี้นะ แต่คือหมีเข้าใจไงไม่ใช่ทุกคนจะมี Exia 2-3ดาวหรอกใช่ไหมล่ะ ประมาณนี้แหละครับ มีคำถามส่วนไหนอีกไหมแป๊บนึงนะครับ อ่ะสุดท้ายแล้วรวมการหาเพชรฟ้านะครับ คนถามมาหมีขออนุญาตรวบรวมทีเดียวเลยกันถ้าเกิดหมีทำแยกคลิปเดี๋ยวเหนื่อยแน่นอนนะ เพื่อนเพื่อนจะเหนื่อย <laughs> เอามาเปิดทีละคลิป เพชรฟ้าเกมนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือผ่านด่านยาวๆเลยครับ กดบานยาวๆเลยเนี่ย มันจะผ่านเพชรฟ้าอยู่แล้วที่ได้ด่าน150ถูกไหมครับ ก็ผ่านให้ไกลที่สุดแค่นั้นเองครับ เนี่ยมันก็จะได้เพชรเนี่ย50เนี่ยเพชร50สำหรับ first แค่นั้นเองครับ ไหลให้หมดเลย เอาไปว่าหมีตีให้ด่านหนึ่งได้ประมาณ500แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆผ่านด่านครบแล้วเนี่ยมันจะแจกเพชรอีก 1,000 ครับโดยเฉลี่ย3 4 5 6 7 8 9 9ซีรีส์ก็ 9,000 ถ้าผ่านหมดอะนะแล้วก็เพชร50อีกหยิบหย่อยประมาณ10ด่านหมีตีให้บางด่านก็10บางด่านก็9บางด่านก็13นะครับก็ตกไปซีรีส์ละ500แล้วกัน ก็ตั้ง9ซีรีส์ก็ 4,500 เยอะอยู่นะ แล้วเป็นส่วนในการหาเพชรฟ้าก็คือการทำอะไรอีกครับอีเวนต์นั่นเองหมียังไม่ได้เล่นเลย นี่ทำอีเวนต์เลยครับเพชร100 100 100มันจะมีอยู่ที่16 quest ก็คือได้เพชรฟรี1,600บอกแล้วหมีไม่ว่างก็ไว้ก่อน ตอนนี้อยากเล่นคือด่านยากๆเดียวครับเอาคอนเทนต์ให้จบให้หมดแค่นี้หมีพอแล้ว แล้วก็ การผ่าน Eternal Lost ครับเพราะว่ามันจะได้เพชรฟ้าเยอะมากแต่ด่านยากอยู่นะเนี่ยอย่างด่านตรงนี้นี่ผ่านที300เลยครับแล้วสุดท้ายนี่500เลยนะแจกแบบจุกๆจักๆแต่ก็ด่านก็ยากจริงอะ ต่อไปเป็นส่วนด่านอัปเกรดนะครับผ่านครั้งแรกได้เพชร50ผ่านให้หมดเลยครับ ขึ้นอะไรผ่านให้หมดก็คือเป็นการเก็บเพชรฟรีนะครับ ต่อไปเป็นส่วนเบสนะเบสมันได้มันไม่ได้ดีกว่าขออภัยนะ จำผิด หลักๆก็มีแค่นี้แหละครับเพชรฟ้าส่วนใหญ่มันจะได้จากด่านใหม่มากกว่า ไม่มีแล้วครับอย่างของหมีตอนนี้หมีจะดองเพชรยาวเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ตัวหมีสามารถเล่นจบได้หมดแล้วไงก็ไม่มีความจำเป็นเราต้องไปเปิดถูกไหมครับเพื่อนๆก็ควรจะดองรอไว้เลยครับสัก 2-3 หมื่นมีตัวใหม่ก็จัดไปประมาณนี้ครับเอาเป็นว่าหมีรวบรวมทุกอย่างหมดเนาะตามที่เพื่อนๆขอ6อย่างเลยก็คือการหาเพชรฟ้าตัว URELT ทำภาคไหนดีครับพี่หมีหมีบอกเลยครับภาคแบบถ้าเป็นหมีหมีทำเอาคอเรียส ภาควิงครับถ้าเป็นหมีทำนะ เพราะว่าเขาที่หมีมองตอนนี้ตัวซีรีส์ของภาควิงไม่มีตัวแบกครับถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าจะไปผ่านEternal ต้องทำตัวหนึ่งต้องทำมันต้องทำจริงๆมันยังไม่มีตัวแบกอะ แล้วก็ ภาควิงอะแกนดั้มมาโคเรียสอะมันสามารถเดินได้ทุกระยะเลยครับมันดีกว่าตัวอื่นเท่าที่หมีเช็คนะครับ แล้วก็ในส่วนการผ่านด่านหมดเลย normal hard แล้วก็ระดับ Eternal เราควรจะรีหาตัวไหนก็ตามประสบการณ์ของหมีนะ จบด่านแล้วทำไงต่อก็อย่างที่บอกครับไปทำตัว SR ไปจบโหมด hard ให้หมดนะครับไปจบโหมด hard ให้หมดเลยทุกซีรีส์เลยเราก็จะได้ตัวของเขาเห็นไหมเนี่ยได้ภาค Double Z 3ตัวแล้วก็ไปปั้นเขาให้เลเวล100อัด3ดาวแล้วก็ไปลงซีรีส์เขาให้จบใช้เวลาเชื่อหมีเถอะว่าจะจบหมดอะเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเราทำซีรีส์เดียวแล้วมันจบในทุกด่านไงสำหรับ Eternal มันต้องทำทุกซีรีส์นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเอา seed ไปลงซีรีส์อื่นได้นะครับสำหรับคนไม่รู้เดี๋ยวมีกดลองให้ดู แต่ว่าไอ้โหมดเนี้ยรู้สึกว่าจะลงโหมดสุดท้าย Expert เนี่ยลงได้ทุกซีรีส์ครับเนี่ยมีลองแล้วเนี่ยได้ทุกซีรีส์เลย แต่ว่าพลังมันเยอะนะเดี๋ยวมีไพ่ทำสัก200,000เดี๋ยวค่อยมาลงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะเป็นตั้งแต่ normal เนี่ยเห็นไหมครับถึง hard ต้องเป็นซีรีส์ของเขาอย่างเช่นซีรีส์แรกกันดั้มอามูโรอ่ะเราจะไปเอาซีรีส์อื่นลงไม่ได้ครับเห็นไหม อย่างโอ้ภาคนี้ตัวหมีน้อยมากตัวส่วนใหญ่ก็ได้จากผ่านด่านทั้งนั้นเนี่ย เราก็ต้องไปทำตัวพวกนี้ครับแล้วก็ไล่ทำต่อไปผ่านนี้เสร็จก็ไปทำเซต้าแกนดั้มโอ้โหทำหุ่นโชคดีมี UR แบกตัวหนึ่งแต่ยังไม่ได้ปั้นนะครับ ต่อไปก็ภาคเซต้าโอเซต้านี่หนักเลยอาการหนักมาก ถ้าไม่มีตัวเลยมั้งเนี่ยอย่างน้อยมีเซต้าตัวหนึ่งวะ ภาควิงนี่หมีเพิ่งทำวิงซีโร่อย่างที่บอกภาควิงอะน่าเป็นห่วงเพราะไม่มีตัวแบกครับภาควิงต้องไปเอาฟอร์เรสจริงๆไม่งั้นไม่มีตัวแบกไม่ผ่านหรอกยาก โอ้โหภาคนี้ <laughs> มีก็อตแกนดั้มยังไม่มานะโดมอนกัสโอ้โหมียังไม่มี Shining เลยแต่เราไปทำได้นะครับตอนนี้ก็อตยังไม่มานะก็อตยังไม่มานะครับแต่ว่าเราดูจากแบบผังนี้ก็รู้แล้ว ต้องรออัปเดตนะเดี๋ยวมีไปดูก็อตให้มีผ่านด่านแล้ว เนี่ยเอ้ยมันขึ้นมาให้ทำประมาณนั้นอะ Shining ตอนนี้มีแค่ Shining ครับและมั่นใจเลยว่าถ้าเกิดเขาเปิดอัพแพดตรงนี้ก็คือก็อตแน่นอนเพราะว่าShining พัฒนามาจากก็อตประมาณนี้นะครับเผื่อใครมีคำถามไทยก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะครับยินดีช่วยเหลือผู้เล่นทุกคนนะครับแล้วเจอกันนะครับโอ้โหฟรีดอมมันเท่จริงเลยอ่ะโอ้โห